ทีนี้เราก็มาดูว่า เอ๊ะแล้วงานปัจจุบันเนี่ย ปัจจุบันสำนักวรรณกรรมมีแผนกอะไรบ้างมีกองอะไรบ้าง
ตอนนี้เหรอคะก็มีกลุ่ม ของหนูเนี่ยกลุ่มจารีตประเพณีค่ะมีกลุ่มประวัติศาสตร์มีกลุ่มแปลและเรียบเรียงแล้วก็กลุ่ม
แล้วกลุ่มอะไรอีก กลุ่มแปลและเรียบเรียง
ภาษาและวรรณกรรมค่ะเป็นสี่กลุ่มงานหลัก
ประวัติศาสตร์กลุ่มประวัติศาสตร์
กลุ่มประวัติศาสตร์ด้วย
แต่นี่เรามาย้อนดูนี่คือปัจจุบันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าเราอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะเอ๊ะทำไมอยู่ดีเราเป็นกลุ่มประวัติศาสตร์
ค่ะ
อยู่ดีเราเป็นกลุ่มแปลและเรียบเรียง
ค่ะ
เอ๊ะอยู่ดีเป็นกลุ่มจารีตประเพณีแต่หารู้ไหมว่าสิ่งเหล่านี้วางรากฐานมาแล้ว
ค่ะ
ตั้งแต่สมัยหลวงวิจิตรวาทการและก็พญาศาสตราจารย์พญาอนุมานราชธนนะคะจะเห็นได้ว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นการที่วางรากฐานอย่างมั่นคงมากนะคะในช่วงนั้นเนี่ยคืออาจจะเกิดจากคำถามของสังคมนะคะเหมือนกับทุกวันนี้
ค่ะ
เด็กรุ่นใหม่อาจจะมองประวัติศาสตร์แต่ตอนนี้มีการคำถามว่าประวัติศาสตร์ไทยเชื่อไม่ได้
อืม
นะเดี๋ยวนี้หมายว่าประวัติศาสตร์ไทยเชื่อไม่ได้ใช่ไหมแต่สมัยที่ หลวงวิจิตรวาทการเป็นอธิบดีกรมศิลปากรหรือศาสตราจารย์พญาอนุมานราชธนเนี่ยท่านเป็นหัวหน้ากองศิลปวิทยาการหรือเป็นอธิบดีกรมศิลปากรก็ตามเนี่ยคำถามที่เกิดขึ้นสมัยนั้นคือตอนนั้นยังไม่เป็นประเทศไทยนะเรียกว่าสยามประเทศประวัติศาสตร์ของประเทศสยามเนี่ย อะไรคือสิ่งที่ถูกต้อง ใครจะรับรอง
อืม
นะคะสมัยนั้นเนี่ยก็มีการเรียกร้องให้เขียนประวัติศาสตร์ประเทศสยามกันขึ้นมานะคะนั้นเนี่ยท่านก็ทางกรมศิลปากรส่งมาแล้วเพราะนั้นต้องมีงานประวัติศาสตร์เนี่ยต้องรับหน้าที่สำคัญตรงนี้ไปเขียนประวัติศาสตร์ประเทศสยามแต่นี้การจะเขียนประวัติศาสตร์ได้ไม่ใช่อยู่ดีก็เขียนขึ้นมาได้
อืม
ท่านก็บอกว่าต้องมีการรวบรวมหลักฐานใช่ไหมคะรวบรวมหลักฐานและเป็นหลักฐานที่เป็นเอกสารที่เชื่อถือได้
ใช่
นั่นนี่ก็คือหน้าที่ของเราตรงนี้นะคะคือการรวบรวมหลักฐานที่เริ่มต้นไว้แต่ดั้งเดิมใช่ไหมแล้วก็รวบรวมขึ้นมาแล้วเนี่ยแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีการพิมพ์ประชุมพงศาวดาร
ค่ะ ค่ะ
คือเอกสารเก่าเนี่ยถ้าเผื่อเป็นเอกสารประวัติศาสตร์เอกสารความรู้เนี่ยเป็นชุดประชุมพงศาวดารเพราะฉะนั้นในหน้าที่นี้บอกว่าท่านบอกว่าต้องมีทำงานที่สอดคล้องกัน
ค่ะ
เมื่อมีการต้องเขียนประวัติศาสตร์ก็ต้องมีเอกสารของทางราชการที่เชื่อถือได้เพราะว่าถ้าเผื่อกรมศิลปากรจะเป็นมาตรฐานตอนนั้นเนี่ยก็จะต้องอ้างอิงหลักฐานที่เชื่อถือได้นั่นก็ตอนนี้ก็ถือว่าเราได้เริ่มต้นของกลุ่มงานประวัติศาสตร์กลุ่มประวัติศาสตร์ที่เริ่มต้นมาตรงนั้นนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ส่วนงานในวรรณคดีก็แน่นอนก็สืบทอดมาแต่ดั้งเดิมก็เป็นต้นฉบับหนังสือนะคะทีนี้งานแปลและเรียบเรียงนี่สิ
อืม ค่ะ ค่ะ
ทราบไหมสำคัญมากนะ
<chuckles> ค่ะ
ตั้งแต่สมเด็จกรมพระยาดำรงเนี่ยทรงเป็นนายกหอพระสมุดวชิรญาณเห็นไหมว่าคนรุ่นเก่าเนี่ยเป็นคนที่เห็นการไกลมาก
อืม
อย่าลืมว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีการติดต่อกับนานาประเทศมาตั้งแต่ไหนสมัยอยุธยาใช่ไหม ตั้งแต่สมัยสุโขทัยก็ไม่มีสนธิสัญญาไม่มีเอกสารโต้ตอบอะไรอาจจะมีแค่จารึก
มีบันทึกของนี่ไงเล่มนี้เลยพระราชไมตรีระหว่างกรุงสยามและกรุงจีนอย่างนี้
แต่ ก็คือเราติดต่อกับนานาประเทศใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสมเด็จกรมพระยาดำรงเนี่ยท่านก็โปรดให้ติดต่อไปในฐานะที่ท่านเป็นนายกหอพระสมุดวชิรญาณท่านก็บอกว่าให้ติดต่อไปยังบรรณารักษ์ห้องสมุดต่างประเทศหรือสถานทูตต่างๆเนี่ยที่เก็บเอกสารของไทย
ค่ะ
นะที่เกี่ยวกับสยามเนี่ยไว้และให้แจ้งมาซิว่ามีเอกสารอะไรบ้างและถ้าเผื่อว่าเราซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราขอมาไม่ได้เนี่ยก็ให้มีการไงคะทำสำเนา
ค่ะ
นั้นก็เป็นอย่างนี้ถือว่าการทำสำเนาเอกสารติดต่อกับนานาประเทศไม่ว่าจะเป็นสนธิสัญญาบันทึกไปมาโต้ตอบมาหรือว่าเอกสารราชทูตใช่ไหม
อืม
อย่างสมมติเราติดต่อกับโปรตุเกสชาติแรก
อืม แปล อืม
นะคะติดต่อกับฝรั่งเศสติดต่อกับดัชติดต่อกับอังกฤษแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
ติดต่อแล้วเนี่ยเอกสารอยู่ที่ไหน
อืม
นะคะนั้นเนี่ยท่านเป็นคนที่กว้างขวางมากก็ให้ไปเก็บรวบรวมหนังสือมีไปมาโต้ตอบและแต่พระราชสารต่างๆติดต่อนั้นที่เรางานแปลและเรียบเรียงที่มีการแปลออกมามากมายเนี่ยคือการเริ่มต้นที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเริ่มต้นไว้
อืม
นี่เห็นไหมคะว่าคนแต่ก่อนเนี่ยเป็นคนที่เห็นการไกลมากจะบอกว่างานอย่างนี้ทำต่อไปจนเท่าไหร่ก็ไม่หมด
อืม อืม
นะคะแล้วก็ยังทำไปได้เรื่อยๆเกษียณจะไปกี่รอบมาเกิดใหม่งานก็
ใช่ <chuckles> กลับมาก็ยังอยู่งานอยู่
บางคนตอนทำงานว่าตายเข้ามาตายจะเหลืออะไรให้เราทำงานเนี่ย
ยังทำไม่เสร็จ <chuckles>
โอ้โหตายแล้วเกิดใหม่ก็ยังไม่หมด
<chuckles>
นะงานก็ยังรอเราอยู่นะคะนั้นก็นี่คือสิ่งที่เราเริ่มต้นไว้นะก็ตอนนี้ก็
ค่ะ
ทั้งหมดเห็นไหมคะเห็นว่ามีทั้งงานประวัติศาสตร์งานวรรณคดีคือต้นฉบับต่างๆนะต้นฉบับก็คือรักษาต้นฉบับแต่นี่
ค่ะ
ท่านแต่ก่อนท่านบอกว่าไม่ใช่แค่เก็บรักษาของเก่านะต้องตรวจสอบตรวจทานชำระและสร้างงานใหม่
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญตอนนี้การสร้างงานใหม่เนี่ยสร้างอย่างไรทั้งที่มีต้นฉบับเก่าแต่สร้างงานใหม่เนี่ยซึ่งกลุ่มวรรณคดีหรือกลุ่มงานแปลก็คือการสร้างงานใหม่นำมาจัดพิมพ์ใหม่เขียนคำนำตรวจสอบตรวจทานกับต้นฉบับสมุดไทยเดิม
อืม
ที่อยู่ในหอสมุดแห่งชาติเห็นไหมคะอันนี้ก็จะเป็นงานตรวจสอบชำระเป็นงานอย่างใหม่มีการทำเชิงอรรถอะไรซึ่งตรงนี้เนี่ยแล้วก็จัดพิมพ์ให้น่าอ่าน
ค่ะ ค่ะ
นะก็เป็นการเพิ่มพูนหนังสือซึ่งเดี๋ยวจะไปดูที่แผนกวรรณคดีนะคะกลุ่มภาษาและหนังสือแผนกวรรณคดีใช่ไหมปัจจุบัน
ชื่อว่ากลุ่มภาษาและวรรณกรรมค่ะปัจจุบัน
กลุ่มภาษาและวรรณกรรมคือเปลี่ยนกันไปแต่ว่างานก็ยังเหมือนเดิมนะคะ
และอย่าง <chuckles> เหมือนเดิมและอย่างกลุ่มจารีตล่ะคะหนูอยู่กลุ่มจารีตประเพณี
กลุ่มจารีตที่ก็เก่านะคือสมัยนั้นเนี่ยก็เรียกว่าเป็น
ค่ะ
งานด้านวัฒนธรรม
ค่ะ
นะเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยงานศิลปวัฒนธรรมเนี่ยจะทิ้งวัฒนธรรมไม่ได้เป็นภาพรวม
ค่ะ
ท่านก็ให้ทำงานด้านวัฒนธรรมวัฒนธรรมตอนหลังก็ตอนมีการตั้งเป็น แยกไปตั้งกระทรวงวัฒนธรรมก็มีใช่ไหมคะแต่ตอนหลังก็มาอยู่ที่งานด้านจารีตก็เน้นในเรื่องของการค้นคว้า
อืม ค่ะ ค่ะ
นะการค้นคว้าการสืบทอดความรู้ท่านบอกว่าต้องไปเก็บความรู้นะไม่ใช่แต่มีแต่ของเก่านะของใหม่ก็ต้องไปเก็บไว้ไปสัมภาษณ์นะคะออกไปสัมภาษณ์
ค่ะ ค่ะ ใช
นะไป่สัมภาษณ์กลุ่มคนต่างๆอันนี้คือการเพิ่มพูนข้อมูล
ค่ะ
เรียกว่าเป็น oral history ใช่ไหมคะหรือ
ค่ะ
oral tradition ก็ตามเนี่ยเห็นไหมว่าท่านวางกรอบวางแนวงานทั้งหมดของสำนักวรรณกรรมและประวัติศาสตร์ไว้หมดแล้วนะคะอันนี้ก็คือจะเห็นได้ว่างานที่เราทำทุกวันนี้เนี่ยเป็นงานที่มีความสำคัญ นะคะมีความสำคัญมาแต่อดีตและเป็นหน้าที่ที่สำคัญมากๆและปัจจุบันนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คนอาจจะมุ่งกับเรื่องของการทำมาหากินทางเศรษฐศาสตร์ทางเศรษฐกิจอะไรก็ตามการเมืองอะไรเนี่ยอาจจะไม่สนใจแต่หน้าที่เราเนี่ย
ค่ะ
เลิกไม่ได้ละไม่ได้ต้องรักษาไว้วันหนึ่งเนี่ยเขาจะรู้ว่าสิ่งที่มีคุณค่าหันกลับมาเนี่ยมรดกนี้ยังอยู่
ค่ะ
นะมรดกนี้ยังอยู่เราทำหน้าที่ไว้ตลอดนะทุกวันนี้เนี่ยนักอักษรศาสตร์ทุกคนก็ยังทำงานนะคะแต่ว่าอีกข้อหนึ่งที่อยากจะเพิ่มไว้ในสมัยหลวงวิจิตรวาทการกับพระยานุมานราชธนนะไว้คือว่าการให้บริการ
ค่ะ
งานอะไรก็ตามถ้าทำขึ้นแล้วเนี่ยไม่มีการ service หรือให้บริการแก่ต้องมีผู้ใช้
ค่ะ
คือหนังสืออาจจะมีผู้อ่านนะคะบริการไปแล้วแต่ว่างานทั้งหลายเนี่ยต้องมีผู้ให้บริการถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของสำนักวรรณกรรมและประวัติศาสตร์ดั้งเดิมคือการให้บริการนะทุกวันนี้เราก็จะมีกิจกรรมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมีกิจกรรมเยอะแยะเลยนะคะเดี๋ยวก็เวลาในรายการขั้นต่อไปเนี่ยก็คงจะได้สัมภาษณ์ว่ากิจกรรมอะไรที่หลากหลายมาก
ค่ะ
ของสำนักวรรณกรรมและประวัติศาสตร์และงานหนังสือใหม่ๆงานพิมพ์ใหม่ๆเนี่ยก็มีงานเพิ่มพูนมากขึ้นอาจจะเป็นด้วยอะไรคะ ด้วยความเชื่อถือในฐานะศักยภาพของนักอักษรศาสตร์นั้นเวลาที่มีงานสำคัญของบ้านเมืองนะคะไม่ว่าจะเป็นโอกาสวโรกาสสำคัญครบรอบสำคัญของบ้านเมืองงานเฉลิมพระเกียรติหรืองานพระเมรุในต่างๆเหล่านี้
อืม ค่ะ
สำนักวรรณกรรมและประวัติศาสตร์ก็จะได้รับมอบหมายให้จัดพิมพ์หนังสือชุดต่างๆในโอ่กาสสำคัญของบ้านเมืองเสมอนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นนอกจากจะมีต้นฉบับเก่านะสืบทอดเก่าก็คือความสามารถดั้งเดิมหน้าที่ดั้งเดิมที่
ใช ค่ะ
นักวิชาการรุ่นเก่าๆของเราเนี่ยท่านทำไว้นะคะตอนนี้ก็จะมีใครบ้างอาจจะยกตัวอย่างนะ ในสมัยพระอนุมานเนี่ยผลงานเนี่ยนะคะถ้าเผื่อพูดทุกวันนี้เนี่ยเป็นหนังสืออมตะมากๆนะคะอย่างเช่นหนังสือชุดบันทึกความรู้ต่างๆเนี่ยพระยานุมานเนี่ยท่านโต้ตอบกับสมเด็จกรมพระยาในเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์เนี่ย
ค่ะ
หนังสือชุดนี้เป็นชุดที่มีความรู้มากๆนะคะแบบว่าสำคัญมากนี่เป็นชุดเป็นเล่มนะคะในแบบหนังสือชุดสารสมเด็จรู้จักใช่ไหมนะ
รู้จักค่ะ
ใครเป็นนักวิชาการไม่อ่านสารสมเด็จเนี่ยไม่ได้นะสารสมเด็จก็คือหนังสือโต้ตอบของ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพกับสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ตอนนั้นกรมพระยาดำรงราชานุภาพท่านเสร็จไปประทับอยู่ที่ปีนัง
ค่ะ
นะคะหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองท่านคิดถึงกันก็มีโต้ตอบไปคิดดูนักปราชญ์คุยกันน่ะ
อืม
นักปราชญ์โต้ตอบกันโต้ตอบกันได้เรื่องความรู้ โต้ตอบกันมีคุณค่ามากๆเลยเป็นสารสมเด็จ
ค่ะ
และเกี่ยวกับกรมศิลปากรอย่างไรนะคะ ก็ได้รับ ให้สารสมเด็จเนี่ยสมัยแรกเนี่ยลงพิมพ์ในวารสารศิลปากรเห็นไหมคะ
อืม
นิตยสารศิลปากรคือการเผยแพร่ความรู้นั้นจะต้องเผยแพร่ออกสู่ประชาชนก็มีนิตยสารของกรมศิลปากรซึ่งทุกวันนี้ก็ยังออกอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะสารสมเด็จก็ลงพิมพ์ในวารสารศิลปากรหรือบันทึกความรู้ต่างๆนั้นพระยาอนุมานราชธนท่านเขียนแล้วปั๊บท่านก็ลงในวารสารศิลปากรนั้นวารสารศิลปากรก็จึงเป็นวารสารที่สำคัญมีค่าอีกหนึ่งจนถึงปัจจุบันเผยแพร่ก็ยังทำอยู่นะคะอันนี้ก็เป็นต้นฉบับของก็คือการให้ความรู้กับประชาชนนะ
ค่ะ
คิดว่าครอบคลุมไหม ครอบคลุมงานของสำนักวรรณกรรมและประวัติศาสตร์ไหมคะมีอะไรจะถามไหมคิดว่ามองออกไหมคะว่าหน้าที่ของเราเนี่ยสำคัญ
อืม ใช่ค่ะ
นะทุกวันนี้ยังสำคัญมาก
ค่ะ
ค่ะ
มันยังมีอีกหลายอย่างเลยค่ะแล้วก็อยากจะพาไปดู
ค่ะ
ห้องใหม่ๆในสำนักเราด้วยแล้วก็รวมถึงห้องสมุดด้วยนะ
อันนี้คงจะต้องให้เจ้าของงานนะ
ค่ะ <laughs>
ให้คุณพลอยศรี คุณพลอยศรีพานะคะ
ค่ะ
พาท่านผู้ชมลองไปดูซิว่า เราเล่าประวัติเก่าๆมาแล้วเนี่ยนะคะของสำนักของกรมศิลปากรสำนักวรรณกรรมเนี่ยนะคะที่งานเราเนี่ยทำไมจึงได้รับความเชื่อถือนะคะมีต้นฉบับดีๆอยู่กับเรามาก
ค่ะ ค่ะ
เราเก็บรักษาไว้และนักอักษรศาสตร์ที่เข้ามาทำงานในปัจจุบันนะจงภูมิใจว่าเราทำงานอะไร
ค่ะ
นะเมื่อเรารู้ว่าเราทำงานอะไรมีหน้าที่อะไรเนี่ยงานของเราก็จะมีคุณค่า
ค่ะ
นะคะต่อไปนะคะก็ส่วนการนำชมนั้นเนี่ยอยากให้คุณพลอยศรีนะคะซึ่งเป็นนักอักษรศาสตร์รุ่นใหม่ปัจจุบันเนี่ยพาไปชมนะคะจากที่คุยกันแล้วเนี่ยว่างานเหล่านี้อยู่ตรงไหนแต่อย่าลืมไปชมสิ่งสำคัญที่ยังอยู่ที่นี่ทราบไหมคะคืออะไร
<chuckles> ค่ะ ค่ะ อ๋อรู้แล้วค่ะที่มันจะบอกเรื่องเล่า ที่ไม่ใช่เป็นหนังสือนะแต่ว่าเป็นสิ่งของสำคัญในกองเราเลยแล้วก็คนเนี้ยเป็นคนที่เคยสัมผัสมาแล้วกับสิ่งของชิ้นนี้โต๊ะของพญาอนุมานหรือเปล่าคะ
ใช่ รู้ไหมคะว่าถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยนะเขาเรียกว่าโบราณวัตถุแล้วหรือว่าอะไรเป็นของพูดได้โต๊ะอันนี้จะต้องถือว่าเป็นโต๊ะประวัติศาสตร์โต๊ะที่พูดได้โต๊ะที่เล่าเรื่องนั้นควรจะต้องเอาโต๊ะนี้มาตั้งเพราะโต๊ะนี้คือโต๊ะที่ทำงานของศาสตราจารย์พญาอนุมานราชธน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ
เมื่อเป็นหัวหน้ากองศิลปวิทยาการที่นี่และทุกวันนี้โต๊ะนี้ยังอยู่
ืม ค่ะ
เราลองไปหากันซิว่า
เราไปหากัน
ไปหาซิอยู่ตรงไหนแต่คิดว่าน่าจะให้เป็นโต๊ะที่พูดได้
ค่ะ
และต่อไปน่าจะตั้งให้สวยงามนะถือว่าเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชิ้นสำคัญของสำนักวรรณกรรมและประวัติศาสตร์เดี๋ยวคุณพลอยศรีพาไปชมนะคะว่ามีงานอะไรบ้าง
ค่ะ นี่ก็คือกลุ่มประวัติศาสตร์ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูโต๊ะพญาอนุมานนะคะ
คุยกับกล้อง
แล้วนี่ก็คือ
โต๊ะประวัติศาสตร์ที่พูดได้
ค่ะ
นะคะนี่แหละค่ะที่เราบอกไว้เมื่อกี้ ค่ะ นี่คือเป็นถือว่าเป็นโต๊ะที่เล่าเรื่องประวัติศาสตร์อย่างที่เล่าให้ฟังนะคะคือสมัยที่ศาสตราจารย์พญานุมานราชธนโต๊ะนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านมาปฏิบัติ หลวงวิจิตรวาทการเนี่ยเชิญท่านมารับราชการเชิญท่านมารับราชการที่กรมศิลปากรเนี่ยนี่คือโต๊ะทำงานโต๊ะรุ่นเก่านะ
เข้ามาดูนั่น ค่ะ
ตั้งแต่ 2477 นะคะเป็นโต๊ะทำงานของศาสตราจารย์พญาอนุมานราชธน
แล้วโต๊ะตัวนี้เนี่ยมีความเป็นมายังไงบ้างคะถึงได้มายังอยู่ที่กองเรา
ก็ยังอยู่ก็คือว่าเป็นโต๊ะของสำนักคือไปไหนไม่ได้ขึ้นทะเบียนแล้วนะคะแต่ว่าคนรุ่นหลังอาจจะไม่ทราบ
ค่ะ ใช่
ว่าเป็นโต๊ะใครท่านั่งทำงานเนาะมันต่างจากคนอื่นเลยเห็นไหมนี่เป็นโต๊ะรุ่นเก่ามากเนี่ยโต๊ะทำงานสมัยก่อนนะคะก็จะเป็นแบบนี้แต่นี่เนี่ยที่ทราบเพราะว่า
ใช่ค่ะ
พี่สมชายพุ่มสะอาดซึ่งเป็นหัวหน้าวรรณคดีเนี่ยท่านเล่าให้ฟังท่านนั่งโต๊ะนี้
ค่ะ
แล้วท่านก็รักมากบอกเนี่ยรู้ไหมโต๊ะนี้คือโต๊ะพญาอนุมานราชธนนะก็เลยจำไว้ต่อๆมานะคะแล้วก็พยายามให้ช่างเนี่ยมาขัดมาทาอะไรให้ไว้เนี่ยนะคะจะได้สืบทอดเป็นประวัติศาสตร์ของสำนักวรรณกรรม
ค่ะ
นะต้องถือว่าเป็นโต๊ะเล่าเรื่องได้โต๊ะพูดได้นะคะ
เป็นยังไงบ้างคะกองเรายุคใหม่ <chuckles>
ก็ถือได้ว่า ได้สืบทอดทั้งงานดั้งเดิมไว้อย่างดีแล้วก็มีงานใหม่ๆที่สร้างสรรค์เพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
และตรงตามจุดประสงค์ของ ท่านผู้สถาปนากรมศิลปากรมาตั้งแต่สมัยแรกนะคะ
พวกเราก็ได้รู้อะไรเยอะขึ้นมากเลยค่ะที่ได้คุยกันไปวันนี้อะค่ะ
รู้ ไม่สำคัญแต่ต้องซาบซึ้งเนาะ ซาบซึ้งหมายความว่าทำให้เราเนี่ยตระหนักในคุณค่าของตัวเราเอง
ซาบซึ้งด้วยค่ะ ค่ะ
แล้วก็รู้ว่าหน้าที่ของเราคืออะไร
ค่ะ
นะว่าถ้าเผื่อเราต้องทำงานที่นี่เราจะได้ตั้งใจว่าโอ้โหเราทำงานสำคัญของชาตินะ
ค่ะ
นะคะว่าเราจะต้องทำยังไงแล้วก็มีกำลังใจที่จะทำงาน
<chuckles>
สร้างสรรค์ผลงานไว้นะคะ
ค่ะงั้นวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่
ก็
มาเล่าให้พวกเราฟังเรื่องประวัติสำนักเนาะแล้วก็ความสำคัญของงานเราด้วยอันนี้คือสำคัญมากๆเลย
ค่ะ ค่ะก็อยากจะบอกความจริงก็ในตอนต่อๆไปน่าจะมีบุคลากรนะคะว่านอกจากศาสตราจารย์พญาอนุมานราชธนแล้วเนี่ยผู้อำนวยการสำนักวรรณกรรมและประวัติศาสตร์หรือผู้อำนวยการกองคดีสมัยแรกๆเนี่ยก็มีอีกหลายท่าน
ค่ะ ค่ะ
นะที่เราเอ่ยปากอาจจะเช่นอาจารย์ตรีอมาตยกุล
อืม
นะคะคุณหญิงกุลทรัพย์เกตแม่นกิจ
ค่ะ
อาจารย์ประภัสตรีนรงค์เนี่ยแล้วก็อาจารย์ยิ้มปัญญยางกูลเมื่อกี้เรายังผ่านก็เป็นคนที่
ค่ะ
เก็บวิธีการค้นคว้าเล่มใหญ่ๆนะคะว่าเราจะค้นยังไงนะคะนั้นเนี่ย แล้วก็รวมทั้งอาจารย์แสงมนวิทูลมหาดีรังฤทธิ์อาจารย์พิทูลมลิวันเรามีคนเก่าแก่นักวิชาการอีกเยอะแยะทีเดียวนะคะที่เคยทำงานให้ไว้กับสำนักวรรณกรรมและประวัติศาสตร์หรือกองวรรณคดีและประวัติศาสตร์นะคะลองติดตามงานเราได้
ค่ะ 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 ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วถ้าเกิดมีโอกาสก็มาเล่าให้พวกเราฟังอีกนะคะ <chuckles>
<laughs>